สวัสดีค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้สุขภาพดีมีสุข หรือว่าหนูน้อยสุขภาพดีนะคะ เราจะต้องมารู้จักกับการดูแลสุขภาพของตนเองเพื่อที่จะไม่ให้เจ็บป่วยนะคะ ยิ่งช่วงสถานการณ์ตอนนี้เด็กๆจะต้องช่วยกันดูแลสำรวจสุขภาพตัวเอง ให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอนะคะ วิธีที่ 1 สำรวจสุขภาพตัวเอง วิธีที่ 2 เด็กๆจะต้องรู้จักการอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะ วิธีที่ 3 เด็กๆจะต้องรู้จักการออกกำลังกายให้ถูกวิธีเพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็อย่างที่ 4 นะคะ เราจะต้องรู้จักการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ทานผักผลไม้ เพื่อที่จะทำให้การขับถ่ายของเราเป็นปกตินะคะ
หน่วยที่ 6 เรื่องที่ 1 การสำรวจสุขภาพ
สำหรับอนุบาล 1 นะคะ เรื่องของการสำรวจสุขภาพ เด็กๆจะต้องรู้จักการสำรวจสุขภาพ เรามาลองสำรวจสุขภาพกันนะคะ ว่าน้องๆเป็นเด็กที่มีสุขภาพดี หรือเป็นเด็กที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ เด็กที่มีสุขภาพดีนะคะ อันดับที่ 1 หนังศีรษะจะต้องสะอาด อันดับที่ 2 มีใบหน้าที่เนียนนุ่ม 3 มีแววตาที่สดใส 4 ริมฝีปากนุ่ม 5 ฟันขาวสะอาด 6 มีผิวที่เนียน ถ้าเรามีคุณสมบัติทั้ง 6 อย่างนี้ แสดงว่าเราเป็นเด็กที่มีสุขภาพดี ส่วนเด็กที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ อันดับที่ 1 หนังศีรษะจะมีรังแค ผมจะกรอบแห้ง อันดับที่ 2 ใบหน้าจะบวม อันดับที่ 3 ตาก็จะแดงๆ อันดับที่ 4 มีริมฝีปากที่แห้ง แตก อันดับที่ 5 ฟันผุ อันนี้สังเกตได้ง่ายมากเลยนะคะ วิธีที่จะมาดูแลสุขภาพของเราให้ถูกสุขอนามัยนะคะ คือ 1 เด็กๆต้องดื่มน้ำที่สะอาด 2 รับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ 3 สิ่งที่สำคัญมากๆเลย เด็กๆต้องรู้จักล้างมือให้สะอาดนะคะ ทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหาร และที่สำคัญเวลาเด็กๆเข้าห้องน้ำ เด็กๆจะต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะกำจัดเชื้อโรค สำหรับวันนี้คุณครูมีคำศัพท์มาฝาก1คำนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ Health Health สุขภาพ สะกดอย่างนี้นะคะ H E A L T H Health สุขภาพ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องมาฝากแค่นี้ค่ะ ค่ะสำหรับใบงานของเด็กๆ ของน้องชั้นอนุบาล1นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมี ใบงานให้เด็กๆค้นหาตัว E ที่อยู่ในภาพจำนวน 5 ตัว เมื่อเด็กๆหาตัว E เจอแล้วให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับเลยนะคะ พร้อมกับลากเส้นตามรอยประตัว E ที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ แค่นี้นะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ